ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต พร้อมทั้งรีวิวตัวละครใหม่ที่เข้ามาในตู้ด้วยนะครับ ซึ่งความสามารถของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะครับ หลักๆที่เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของ costume แพ็กเกจ costume costume ใหม่มาแล้ว ในส่วนของหัวกระต่ายนะครับจะเพิ่ม MDEF 120 All Status 10 Max SP 6,800 Long Range Damage -10 แต่ถ้าเป็นนกเขาจะบวก M Attack 200 Max SP 1800 M Attack 8%และ Skill Recovery ลบ 20%ในส่วนของตุ๊กตาเดรุชิจะบวก Def 65 Int 12 cooldown ลบ 10% Skill Attack บวก 25%นี่ก็คือในส่วนของ costume ใหม่ทั้ง 3 นี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีแจกโค้ดนะครับ เขาจะให้ตั๋วกาชา 5 ใบ เราสามารถเข้าไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนี้ได้เลย ในส่วนของโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้ล่าง description นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ใส่โค้ดกันได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง ส่วนตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นสายอโค เราต้องทำ quest ภารกิจสีม่วงก่อนที่มาโจเดฟพิทหลังจากที่เราทำภารกิจเพื่อปลดล็อกตัวละครแล้วนะครับ ตัวละครของเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งในการที่เราจะได้ตัวละครนี้มานะครับ เราต้องมีหนังสือสัญญาเฉพาะของเขาก่อน หนังสือสัญญาของ Charvel หนังสือสัญญาก็จะหาได้จากเสียงเรียกของฮีโร่ GC 1220 และเมื่อเราซื้อเสร็จนะครับ ก็จะมีในส่วนของอาวุธของเขาเนี่ยมาให้เราซื้ออีกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดหาเลยนะครับ และนอกจากนี้เรายังได้รับพวก gemstone จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆเนาะ แต่เราต้องทำตามเงื่อนไขให้สำเร็จเสร็จสิ้นก่อนนะครับ ของฟรีไม่ทำไม่ได้แล้ว และเมื่อเราซื้อใบสัญญาตัวละครมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเรียกตัวละคร Charvel กันเลยดีกว่านะครับ มาแล้วน้องอโคน้อย พอจะช่วยได้ไหมโอ้โหน่ารักสุดๆไปเลย ไม่ใช่พีทด้วยนะ ถ้าเป็นตัวละครของเมืองพอนเทล่านะครับ ก็จะเป็นไฮพีทแต่ตัวนี้จะเป็นอโค ก็แน่นอนนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตู้เฉพาะของเขาในโดกิบิกาชา ตู้แรกเลยครับผม นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นตู้ของเขานะครับ แต่เราสามารถเปิดออกได้ทุกตัว มีโอกาสที่เราจะได้รับทุกตัวละครเลยนะ แต่แค่จะเพิ่ม rate ออกของตัวละคร Charvel เท่านั้น ไหนๆก็ไหนๆขอลองเปิดสัก2ครั้งนะครับ เพื่อดูว่าเราจะได้โซอาวุธของเขาไหม จัดไปเลยละกัน ก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวละคร โดเกบิหัวสีลุง ต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ ฟืบ โอ้โหตัวทอง ตัวทองได้100ชิปแหละ แต่เราต้องการโซอาวุธ งั้น <laughs> ทำไมเป็นงี้ ขอเป็นตัวเขาแล้วกันนะครับ100ชิป100เศษหนึ่งอีก100 100เศษ100เศษอโค100เศษ โอ้ยตัวโมเดลมันทำไมเนี่ย100อีก100ไม่100เลย อย่างนี้อัพดาวไม่ได้ครับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งครับผม โดกิบิหัวสีลุง ปึ๊บปึ๊บตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ย สลับสลับสลับ ทำไมไม่สลับอีกสักครั้งหนึ่งจะได้ลุ้นหน่อยนะครับไม่เป็นไร เปิดปะ เปิดอีก เอ้ยก็น่าจะได้1ดาวอยู่ เอ้ย1ดาว1ดาวโอ้ย100โอเค อีก100 200ต้องอย่างนี้สิอย่างน้อยๆอโคน้อยชาวี่ก็มีดาวนะครับอ่ะอัปเกรดดาวไปให้เขาหน่อย ชึง1ดาว อัพไปอีกดาวหนึ่ง ขึ้นสู่2ดาว และก็ได้อีกดาวหนึ่งขึ้นสู่3ดาว บึ้ม สวยงามสำหรับ skill ของอาโคน้อยๆนะครับ skill แรก skill ไฟผลของ skill เขาจะฟื้นฟู SP เท่ากับพลังโจมตีเวท300แก่พันธมิตรที่มี SP น้อยที่สุดจากนั้นจะฟื้นฟู SP เท่ากับ 50% ทุกๆวิเป็นเวลา5วิด้วยกันแต่ถ้าเราทำการอัปเกรดตัวละครขึ้นสู่ rank 7การฟื้นฟู skill ไฟในทุกครั้งจะเพิ่ม Attack และเพิ่มพลังโจมตีเวทครั้งละ 30% เอฟเฟกต์นี้มีระยะเวลาต่อเนื่อง6วิด้วยกันและซ้อนทับกันได้สูงสุดอยู่ที่5ครั้ง 30% คูณ5เข้าไปนะครับ 150% นะเพิ่มพลังโจมตีเยอะมากเลยนะครับเนี่ยถือว่าไม่ใช่เล่นๆนะ skill ที่2 P-Dance ผลของ rank 2จะเพิ่มพลังโจมตีเวทของตน 3% และผลของ rank 6จะลดเวลา skill cooldown ของทุก skill ลดลง 12% skill อื่นๆจะสามารถใช้ได้ไวมากขึ้นและ skill ที่3 Puma ผลของ skill rank 3ลดความเสียหายที่พันธมิตรได้รับทุกคน 100% เป็นเวลา 2 วิ และผลของ skill rank 10 เมื่อใช้พูม่าจะ reset cooldown ของ skill Explosion of Light หรือ skill ของโซอาวุธนะครับซึ่ง skill ที่ 4 นั่นเองผลของ skill นี้นะครับจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูด้านหน้าเท่ากับพลังโจมตีเวท 350% และฟื้นฟู SP ของพันธมิตรในขอบเขตเท่ากับพลังโจมตีเวท 20% ส่วนถ้าเป็นผลของ rank 8 เมื่อใช้ skill Explosion of Light จะเพิ่มพลังป้องกันเวท 20% ให้แก่พันธมิตรทุกคนจนกว่าการต่อสู้จะสิ้นสุดซึ่งความสามารถนี้สามารถซ้อนทับกันได้10 ครั้ง 10 ครั้งนี่ 200% เลยนะครับเพิ่มพลังป้องกันเวทโคตรเยอะส่วน buff ข้ามขีดจำกัดความเสียหายของ skill Explosion of Light เพิ่มขึ้น 100% และทำการ stun ศัตรูในขอบเขตเป็นเวลา 2 วิด้วยกันอีกทั้งยังทำการลบล้าง debuff ของพันธมิตรในขอบเขตอีกต่างหากนี่แหละก็จะเป็นตัวละครชาวี่เป็นคลาสอโคจริงไหมเนี่ยความสามารถล้นเหลือจริงๆนะครับโอ้โหสมแล้วนะครับที่เป็นตัวละครต้องเติมในเมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันสักหน่อยนึงดีกว่าก็อัปเกรดเลเวลของเขาให้หน่อยนึงเนาะและส่วนอุปกรณ์ที่เขาใส่นะครับมีอะไรบ้างเขาจะใส่เป็นกระบองนะครับก็จะเป็นชนิดเดียวกันกับโอฟิเลียถ้าใครทำโอฟิเลียมานะครับสามารถใส่ของให้เขาได้เลยแต่ผมก็จะสวมใส่เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ <laughs> เมื่อเราใส่ของแล้วแต่ไม่มีโซอาวุธเราก็ต้องมาอัปเกรด rank ให้ตัวละครกันก่อน งั้นเดี๋ยวไม่มี skill ใช้งานนะครับเพิ่ม rank เข้าไป บึ๋ง อย่างน้อยๆต้อง rank 4 แต่อยากจะทดสอบสัก rank 7หรือ rank 8มากเลยครับ <laughs> รวมถึงโซวุฒนะแต่ไม่มีไม่เป็นไรนะครับลองทดสอบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าตัวจะเก่งยังไงก็เก่งต่อให้ rank น้อยเลเวลน้อยก็ตาม เราก็มาลองสู้นี่ดูแล้วกันนะครับโบเคนนะครับผม ก็จะเป็นท่อเนาะ ตัวอโคก็จะเป็น สายโจมตีระยะไกลนะครับถึงแม้ว่าจะถือกระบองแต่เขาก็จะปล่อยลูกลำแสงเนี่ยฟาดฟาดฟาดตีไกลอยู่พอสมควรนะครับ ส่วน skill ก็ค่อนข้างช้าๆนะ ช้าๆอยู่ แต่ cooldown ของ skill แรกเนี่ยน้อยมากนะครับ ส่วน skill ที่3เนี่ยทำให้เราเป็นอมตะได้ด้วยนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะ แต่ตอนนี้จะตายครับผม <laughs> แต่เดี้ยงฮะ แข็งไปก่อน แล้วก็ตีไปครับรัวๆเรียบร้อยครับผมอโคน้อยฮะใส่หมวกกะโหลก ดูดีไปอีกแบบ อ่ะคาหนอนแล้วกัน ปึ๊บ ไล่ไวขึ้นหน่อยนึงฮะ โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวสังเกตที่ skill นะครับ ปล่อย skill แล้วดูที่ตัวละครนะครับ อ่ะ buff หมด buff หมดก็ตีธรรมดาไปครับ ปุ๊บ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 รัวลำแสง <laughs> แม่ตัวละครน่ารักยังไงก็น่ารักนะฮะแต่อย่างว่าเป็นสาย sup นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เล่น High Priest นะครับยังไม่ได้ปั้นตัวละคร High Priest แนะนำให้ทำตัวละครนี้ได้เลยนะถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มากความสามารถนะครับและ skill เยอะแต่อาจจะเก่งตอนที่ late game หน่อยนะครับเราอาจจะต้องทำตัวละครของเขาไป ค่อนข้างเยอะนะครับผม ผลถึงจะออกมาดี แต่ถ้าเอามาเล่นตอนนี้ ก็เป็น sup ข้าจะช่วยรักษาท่านเองเห็นไหม อยู่นะครับเลือดเด้ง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  สำคัญที่จะอยู่ที่ skill ที่3นะครับ จะทำให้เราเป็นอมตะนี่แหละ ไม่โดน damage นะครับ แต่ buff จะอยู่ค่อนข้างน้อยนะครับฉะนั้น ต้องใช้งานให้ถูกจังหวะ combo กับการ์ดให้ดีถึงจะเกิดผลนะครับสำหรับตัวละครนี้ แต่โดยรวมแล้วถือว่าดี ใส่ buff ไปก่อน ส่วนถ้าเราเอามาลองต่อสู้ arena ดูล่ะว่าจะเป็นยังไงนะครับอาจจะสามารถกัน damage ฝั่งศัตรูได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันกับคนที่มีค่าพลังเยอะกว่านะโหมีแมงทองด้วย ยังโหด เหมือนผมจะลืมใส่การ์ดไข่หรือเปล่า อ่ะหวดไปก่อนแล้วกันนะครับ แช่แข็ง skill ไปได้อยู่นะครับแกสถานะไม่ทันดิ <laughs> เลือดลดแค่ตัวละครซีโร่เท่านั้นคราวนี้เปลี่ยนมาลองสู้ทีมนี้กันดูนะครับ โอ้มีบาโฟด้วย ต้องลองดูว่าพูม่าของเราเนี่ยจะสามารถกันสถานะได้ไหม โดน damage อยู่ อยู่ไปครับติดแข็งโอ้โหตาย โลนชนะอยู่นะคือตัวละครติดแข็งก่อนไงก็เลยไม่ได้ใช้ skill พูม่านะครับตะกี้ก็แข็งเราก็แข็งอ่ะลองดูทีมนี้กันบ้างนักดาบต้องจัดให้หมอบต่างคนต่างแข็ง ฝืบเราแข็งนานกว่านะครับ ฆ่าศัตรูไปแล้วรอบนึง มิดเทส reset cooldown skill เรียบร้อยครับผมเขาใช้ซีโน่เหมือนกันเนาะเราจะติดสถานะตายก่อนหรือว่าเขาจะตายก่อน เราน่าจะได้ง้าง skill ก่อนนะแข็งรัวนะครับ skill บาบเข้าไปปั่นไม่ตายครับผม ติดพูม่านะครับแต่เคลียร์ได้อยู่โอ้จังหวะนี้มันขึ้นอยู่กับการออกการจริงๆนะ นี่แหละทีเด็ดของ <laughs> ทีเด็ดของอโคน้อยอุ้ยแต่ตายครับผมตายไป2แต่ก็ถือว่าได้นะครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับตัวละครอาโคตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับหวังว่าจะชอบกันนะครับยังไงก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยกับ Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้ล่าง description นะครับไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะจะได้เพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับ